สวัสดีค่ะ ภาพนี้ประมาณหลายเดือนแล้วนะคะ เป็นภาพตอนนั่งสวดมนต์ ก็สวดอยู่คนเดียวนะคะ พอบ้านหลังนึงก็ สวดอยู่คนเดียว แล้วก็ ตอนหลังเริ่มปฏิบัติเยอะขึ้น เริ่มมีอะไรแปลกๆเข้ามาไม่เคยเห็น ไม่เคยเจอก็ได้เจอนะคะ ก็มีภาพ คนเดินแก้ผ้าบ้าง นั่งแก้ผ้าบ้าง กระชากหัวบ้าง ดึงหน้าทิ่มบ้าง ผลักติดข้างฝาบ้าง เหวี่ยงนะคะ เหวี่ยงติดข้างฝาบ้าง คือเจอแล้วแบบคิดไม่ออกบอกไม่ถูก ตอนหลังก็เลยคุยกับแฟน แฟนก็จะอยู่บ้านอีกหลังหนึ่ง เขาก็จะสวดมนต์ของเขาหลังหนึ่ง หนูก็จะสวดมนต์ของหนูหลังหนึ่ง ตอนหลังเขาเริ่มเป็นห่วง เขาก็เลยมาดูหนู มานั่งสวดมนต์กับหนู ก็เลยได้ภาพนี้มาสวดมนต์หนังสือคู่กันนะคะ แล้วก็สวดด้วยกัน ก็สวดไปก็จะมีอาการ เขาไม่เป็นอะไรแต่หนูนี่ก็แปลกนะ จะโดนกระชากหงายท้องบ้างหน้าทิ่มบ้าง เขาก็จะ วางหนังสือของเขาลงแล้วก็มาจับหนังสือของหนูสวดมนต์นะคะ แต่ว่าภาพนั้นคงลบไปแล้วก็เหลืออันนี้นะคะ สวดมนต์ด้วยกันก็คือ การปฏิบัติที่ไม่มีครูบาอาจารย์แนะนำหรือว่าดื้อกับครูบาอาจารย์ก็มีผลนะคะ ก็เลยบอกว่าถ้าใครคิดจะปฏิบัตินั่งสมาธิกรรมฐานต้องขึ้นกองกรรมฐานให้ครูบาอาจารย์คุ้มก่อนนะคะ เรานับถือครูบาอาจารย์ท่านไหนเราก็ต้องเชิญท่านนะคะ แต่อันนี้ยังไม่ได้นั่งสมาธิยังไม่ได้ขึ้นกองกรรมฐานนะคะ แต่เวลาสวดมนต์นะคะ จะมีการปิดตาไม่ให้เห็นตัวหนังสือ แล้วก็จะบอกยิ่งสวดยิ่งแย่เขาบอกนะ เสียงเขาจะกระซิบมาตลอด แล้วเขาก็จะแบบกระชากหน้าทิ่มลงไปปืดเหวี่ยงไปเลย บางทีแทบจะไปกระแทกโต๊ะ บางทีก็กระชากไปข้างหลัง บางทีก็ถ้าเดินจงกรมเขาก็จะฟาดเราจับเราเหวี่ยงเข้าประตูเข้ากำแพงเลย อันนี้ไม่รู้ว่าเหตุการณ์อันนี้เกิดขึ้นได้ยังไง ก็คือน่าจะมาจากความรักอะค่ะ ความรักข้ามภพชาติที่เขาตามมา แล้วไม่เข้าใจ นะคะ ไม่เข้าใจก็มีทั้งวิญญาณดีแล้วก็วิญญาณไม่ดี มีทั้งวิญญาณที่เป็น เปรตอสุรกายพูดนะคะ แล้วก็จะมีวิญญาณของทวยเทพ เทพเทวดาก็มี คือมีทั้งสองฝ่าย มีทั้งที่คอยดูแลปกป้องคุ้มครอง แล้วก็ มีทั้งที่แบบ จ้องที่จะทำลายไม่ให้สวดมนต์ กลัวเราจะไปนิพพานอะไรเงี้ย ก็กลัวเราจะได้ไปเกิดที่ดี เขาก็จะกระชากเรา อันนี้ก็นำมาให้ ฟังนะคะ ถ่ายไว้นานแล้วไม่ได้ลงนะคะ ก็ตอนนี้เคลียร์กับดวงวิญญาณที่เขาโกรธน่ะ เคลียร์ออกไปได้เยอะแล้วนะคะ เขาก็เข้าใจ เขาก็ไปเกิดกันบ้างแล้ว แต่ก็ยังมีอยู่ไหม ยังพอมีหลงเหลือ ก็พยายามที่จะแผ่บุญให้เขานะคะ ก็บางครั้งเขาก็ไม่ยอมรับ บางครั้งบางคนก็ยอมรับก็ว่ากันไปนะคะ อันนี้ก็เลยนำมาให้ดูนะคะ เวลาสวดมนต์ คือความห่วงใยอะที่มีให้กันนะคะ สามีภรรยานะคะ ก็ยังไงก็ตัดกันไม่ขาดนะคะ <laughs> ก็คือจากที่อาจจะไม่ค่อยลงรอยกัน พอรู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเดือดร้อน ก็ห่วงกันนะคะ ไม่มีอะไรก็เป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์โลก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ ธรรมะของพระพุทธเจ้า ประเสริฐที่สุดนะคะ แต่เราก็อย่าลืมว่าพระพุทธเจ้าก็มาจากศาสนาพราหมณ์ ฮินดู แล้วก็มาจากฤาษีหลาย ๆสำนักนะคะ เพราะฉะนั้นเรานับถือพระพุทธเจ้าแล้วเราก็คงไม่ทิ้งครูบาอาจารย์ของพระพุทธเจ้านะคะ ก็ท่านก็มีคุณนะคะ ก็ให้บุญท่านทุกครั้งเลยค่ะ โชคดีมีความสุข มีเงินใช้ปลอดภัย สวัสดีค่ะ
กวติสาวัง มหาจักวติสาวัง เทวาสาวัง มหาเทวาสาวัง อิสีสาวัง มหาอิสีสาวัง มุนีสาวัง มหามุนีสาวัง สัพปุริสสาวัง มหาสัพปุริสสาวัง พุทธสาวัง ปัจเจกพุทธสาวัง อรหัตตสาวัง สัพพสิทธิวิชาธารณังสาวัง สัพพโลกาอริยานังสาวัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุสาวังคุณังภควานิมมานรตีธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาปรนิมมิตวสวัตตีธาตุสมาธิญาณสัมปันโน อิติปิโสภควากามาวจระธาตุสมาธิญาณสัมปันโน